อ่าต้นเกมของเราไม่ง่าย ตอนแรกเนี่ยทีมงานพี่คิดเกมมาแต่คราว
ครับผม
โอ้โหง่ายมากเลยอ่ะ
นี้เป็น เป็นแฟนคลับยางยาง
เอาเหรอ
ให้ต้นคิดเกมเองดีกว่า
อ้าวอ้าว
เอามา พี่จะเอาเกมที่พี่คิด
เอาเกมของพี่ดีกว่า
โอเค พี่จะให้เวลาพี่บอสจะนับหนึ่งถึงสิบ
ครับผม
ใครพูดสินค้านะฮะที่ขายในนี้นะฮะในดิวดิวฟิตเนี่ย
ได้มากกว่า
ถูกต้องเอาเสื้อไปเลย
งั้นผมจับเวลาดีไหม
เราจะรู้ได้ไงว่าจะจะมีขายหรือเปล่า
ก็เราก็เราก็ค่อยเข้าพูดไปเรื่อยดิขายอะไรบ้างคอนโดเสื้อผ้ารองเท้าแว่นอะไรอย่างนี้แล้วแต่เกมพี่ยากไปไหมต้น
อ่า สิบวินาทีนะ
นิดนึงอ่ะพี่
เปลี่ยนไหม
เชิญเลยครับ
<laughs> เชิญครับ
เอาลองดูลองดูลอง
ชื่ออะไรครับ
ตรงนี้นะตรงนี้อ่ะ
ไม่ครับคนนี้ชื่ออะไรครับผมอ๋อ คนหนิงนะครับโอเคยืนข้างๆเลยครับพี่บอสถามชื่อน้องด้วย
ยืนยืนเลยครับ ชื่ออะไรครับ
หนิงนะครับพี่หนิง
ฟ้า น้องฟ้า
น้องฟ้านี่เมื่อกี้เพิ่งไปกินผักบุ้งมานะครับ
ไม่ครับ
เขาเขาดัดฟัน
อ๋อ
เขาดัดฟันครับ
ยางก็สีเขียว
แหมพี่นี่ก็แซวไปเรื่อยเปื่อยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเค
นะฮะ
อ่ะเล่นเกมนี้กันดีกว่า
นะคนละต้อง ง่ายๆครับบอกว่าใน
อ่ะพี่บอส
Dealfish จะมีสินค้าอะไรขายใน dealfish ดอท co ดอท th บ้าง
ครับผม
มีเวลาสิบวินาทีใครพูดได้มากกว่ารับเสื้อไปเลยพร้อมกับลายเซ็นของน้องต้น
อ่า ผม
อ่าครับ
นะฮะ
อ่า ใครก่อนดี
ขอยิงชุบก่อน
ไปชุบไปชุบ
เอายิงชุบ
ชุบ
เอาเลยครับ
อ่า ชนะนี่ได้พูดก่อนใช่ไหม
ชนะได้พูดก่อน
แล้วคนหลังนี่พูดซ้ำได้ป่ะ
พูดซ้ำไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
โหยากนะ
เป็นเรื่องธรรมดาครับผม
งั้นคนเป่าชนะก็ได้
ฮะเปลี่ยนเกมไหม
ผมว่าเปลี่ยนเกมแล้วกันพี่
เกมง่ายๆดีกว่า
อ่าอ่าเอาคุณว่ามา
เอาคำว่า Like เอฟ เอ็ม
อ่า
ร้อยสาม
อ่าร้อยสาม Like เอฟ เอ็ม
ร้อยสาม Like แต่เราจะเอา Like เอฟ เอ็ม ร้อยสามได้ป่ะ
ได้ได้ได้แล้วแต่
แต่ว่าคำว่าสามเนี่ยขอลากยาวๆ
ครับ โอเค
ใครใครที่ยาวที่สุด
ใครยาวกว่ากัน
ได้ไหมครับ
เอาเสื้อต้นไป
พูดพูดพูดได้ไหมครับ
เออ
Like เอฟ เอ็ม ร้อยสามนะครับ
อ่าใครใครยาวกว่ากันชนะ
ผมชนะครับผม
อ่า
อะไร
พี่พี่จะรู้ประกวดได้ไหมครับ
อ่ะให้ให้ให้ใครก่อนเมื่อกี้ใครชนะ
นะฮะ ให้พูดว่าอะไรนะ
อ่ะพี่ครับ
เอาคนชนะก่อนเลย
เดี๋ยวครับ
คำว่าสามครับอ่ะพี่แมนพี่แมนลอง test ดูก่อน
Like เอฟ เอ็ม ร้อยสาม
สูงขึ้นเรื่อยๆนะ
พอพอพออันนี้คือถือว่าลมเหลือ
อ่า
นี่เขานักร้องเก่าข้าคือชายชาญ ชาติทหารเอาโอเคโอเคโอเค
อ่ะมา
ไปย้อนดูได้ไปย้อนดูได้
นะเริ่มจากคุณหนิงก่อนนะครับ
เอาครับเอาครับเริ่มครับ
Like เอฟ เอ็ม ร้อยสาม
พี่บอสจับเวลานะครับจับอยู่นะครับ เริ่มกระตุกนิดๆเครื่องดีเซล อ่าหมดเวลาสิบสี่วินาที
สิบสี่วิ สิบสี่วินาทีนะครับ
มั่นใจไหมครับฟ้ามั่นใจไหมครับ มั่นมาก ถ้ามั่นมากขอเต้นแน่นอกโชว์สักหนึ่งรอบได้ไหม
แน่นอก
เอาไม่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  ขอแบบ accent accent แบบพี่แมนด้วย
Like เอฟ เอ็ม ร้อยสาม
อ่า
พร้อมยัง
พร้อมพร้อม ห้า
เดือนปี
ไม่เอาวันดูทีเหรอ
One two three
Like FM ร้อยสาม
อ้าว
สามวิคุณ
อันนี้ถือว่ามั่นมั่นมั่นใจเกินไป
อะไรเนี่ย
แหมท่าทางนี่ดูดีมากนะครับ
มั่นใจเกินไปว่าแบบชนะแน่
อยากฟังต้นเนี่ยอยากฟังต้นต้นได้ยาวขนาดไหนลองนี้ Like เอฟ
อะไรนะครับ
เอ็ม หนึ่งร้อยสาม
พอเหอะ
โอเค โอเค
เอาให้ให้เสื้อให้
พอแล้วนะ
แจกเสื้อเขาดีกว่า
อ่ามอบเสื้อเลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณหนิงหน่อยครับ
คุณหนิงครับยินดีด้วยครับ
คุณหญิงครับผม ต้นเซ็นให้เขาได้ไหม ได้ อ่า โอเค ปากกามีไหมครับเอาเลือดไหมต้น
ไม่มีปากกาไหมอ่ะ
อยากไป
เอามีมีมีปากกา
อ๋อมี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 
หยิบได้หยิบได้วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วกันขอบคุณ
ขอบคุณครับ
Like เอ็ม ด้วยนะครับที่
ครับผม
ที่ชวนมาร่วมสนุกกันนะครับ ตอนนี้มีของให้ช้อปปิ้งเต็มไปหมดเลยครับใครใครที่เดินเดินอยู่อำเภอเผือกไปเดินช้อปปิ้งกันได้
ถูกต้อง ได้ครับอืม
ของถูกๆทั้งนั้นเลยนะ
อ่า นะฮะแน่จ้างต้นมานี่คุ้มจริง
นะฮะ
น่ารักมากทำได้หลายอย่างมาก
ถูกต้องถูกต้อง นะฮะ
นะฮะเพราะผมมีความสามารถนะครับอย่าลืมติดตามเขาต่อไปแล้วกัน
ครับผมอ่ะขอบคุณ
โอเคต้นขอบคุณมากนะต้นนะ
ขอบคุณต้นมากๆเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป อ่าพี่บอลฮะระหว่างถ่ายรูปนะฮะคอนเสิร์ตต่อไปนะฮะที่ทุกคนรอคอยมาอย่างยาวนานมากๆเป็นบุรุษที่ผมชื่นชอบอีกหนึ่งท่าน
ครับผม จริงๆฮะ
คือเวลาเสียงพี่เขาร้องเนี่ยนะฮะ
ครับผม
เขากับเสียงสายลมแล้วก็สายแม่น้ำ The Riverfront เนี่ยฮะ
ครับ
มันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆ